เอาบุญมหาชาติมหาชาติ แปลว่าชาติสุดท้าย ที่พระองค์บำเพ็ญบารมี เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ความหมายเนี่ย ให้เราน้อมมาเป็นคติสอนใจ ให้เป็นคนใจกว้างใจขวาง เหมือนพระเวสสันดร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนใจกว้างก็เปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง คนใจกว้างเนี่ยเปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา การทานเนี่ยคือการเสียสละ เราทำนาเนี่ย นาไม่ได้เอาข้าวจากเรานะ คันนาเนี่ยมันสี่เหลี่ยม ถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยน้ำจะไหลเข้าทันที หามาได้เราก็หึง หึงแล้วก็หวง หวงแล้วก็ห่วง คนขี้ตนีเหมือนต้นไม้อยู่กลางป่า เนี่ย เราบุญพระเวทเพื่อ น้อมมาเป็นคติสอนใจ ไม่ใช่ว่า จัวน้อยขึ้นไปเทศอยู่วัดนมาศ เน่น้อยว่า เอาข้าวต้มกูมาเอาข้าวต้มกูมา มือเราก็นบไปปากก็คุยกันไปมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ย ความหมายให้คนเป็นคนใจกว้างใจขวาง เสวยพระชาติเป็นพระเวททานช้างทานม้าทานลูกทานเมีย เขาหาว่าพระองค์เป็นคนขวางโลก ทานช้างมิ่งเมืองคน ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล พระองค์หวังโพธิญาณในการข้างหน้า ไม่ได้เป็นคนคับแคบ ยิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งใจยิ่งใจกว้างใจขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้เราน้อมมาเป็นคติ